โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็ยังอยู่กับภารกิจ การทำภารกิจของโต๊ะกระดานอีกเช่นเคยนะครับ เป็นภารกิจของโต๊ะห้องกระดานสืบสวนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำภารกิจแรกกันเลยนะครับ เพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่ห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ ที่เราสามารถทำภารกิจนี้ได้นะครับ นอกนั้นมันก็จะเป็นการ reset ใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ทำไปแล้วนะครับ และไม่อยากรอเวลานะครับ ก็สามารถใช้ใช้เงินเพื่อ reset เวลาเอ้ยเพื่อ reset ภารกิจใหม่ได้นะครับผมก็เข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ reset ใหม่นั่นเองนะครับ มันก็จะมีภารกิจใหม่ขึ้นมา ไม่ต้องรอเวลาให้ถึงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะมาเริ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำ quest อันแรกก่อนเลยนะครับผมอ่ะเอ่อก็ประมาณว่ามีนักโทษนะครับ นักโทษซอมบี้นะครับ ปรากฏตัวขึ้นมานะครับ ที่สันเขาหินปูนนะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ เราต้องไปทำการกำจัดมันนะครับ เพราะน่าจะเป็นไอ้ตัวอ้วนนะครับ ผมที่ เอ่อใส่ชุดนักโทษนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกำจัดมันกำจัดแค่สามตัวนะครับผมที่สันเขาหินปูนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับผม โอเคพอออกมาด้านนอกแล้วนะครับ สันเขาหินปูนจะอยู่ตรงนี้นะครับผมให้เรากดไรมาที่ตรงนี้เลยอุ๊ยน้ำมันผมหมดว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเติม เอ่อเดี๋ยวไปเติมใหม่ก็ได้นะครับ โอเคพอมาถึงแล้วเดี๋ยวจะขอเติมน้ำมันก่อนนะครับ โอเคเติมไว้ให้เต็มนะครับเผื่อเวลาเราขี่กลับเดี๋ยวผมจะมาหาไอ้ตัวสันเอ่อไอ้ตัวนี่นี่ใช่ไหมไม่ใช่ ตัวธรรมดานี่ไงไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวอ้วนเนี่ย ยังไงผมสังเกตที่แผนที่นะครับถ้ามันเป็นเอ่อถ้าเป็นรูปเหมือน ไอ้ตัวใหญ่ๆอ่ะเหมือนสีแดงๆวงใหญ่ๆน่าจะเป็นตัวบอสนะครับผม นี่นี่เจอละไอ้ตัวหนึ่ง อ่าเรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมเดี๋ยว เราต้องฟาร์มสิ เอ่อโอเคคะแนนไม่ขึ้นแสดงว่าผมผมฟาร์มมาหมดแล้วเดี๋ยวขอฟาร์มกล่องแป๊บหนึ่งนะครับก่อนไปทำภารกิจอื่น เออกล่องอยู่ไหน ตรงนี้ มีภารกิจขึ้นมาเดี๋ยวผมจะมาฝั่งนี้ก่อน โอเคมีภารกิจอีเวนต์เอ่อหยุดพักขึ้นมานะครับน่าจะเป็น ผู้รอดชีวิตนะครับเอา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  เอ้ยมันยิงกันเองใช่ไหมอุ้ยมีมีเอ่อกลุ่มโจรนะครับผม เราทำไมอ่ะ อุ้ยอุ้ย ยิงเราอ่ะ โอเค โอ้มันแย่งเอ่อของอากันนะครับผม เราก็เลยมาแย่งของมันแทนเอ่อตัวนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปดูที่กล่องมันดิ น่าจะมีของดีๆนะ โอ้โหไม่ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูตรงนี้ โอเคมาดูซิอ่าเสร็จสิ้นภารกิจรับรางวัลนะครับอีกงานหนึ่งนะครับตัวนี้เสร็จแล้วอีกงานหนึ่งนะครับอ่าไวขนองนะครับเป็นภารกิจไวขนองภารกิจเรายับยั้งเป้าหมายนะครับผมให้ยับยั้งเป้าหมายน่าจะสี่คนนะครับผมอ่าล่าสุดนะครับมีคนพบพวกมันอยู่ที่ดงต้นสนนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปกำจัดมันที่ดงต้นสนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดงต้นสนก่อนเพื่อทำภารกิจนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากได้เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะที่อยากได้ ชุดเกียร์นะครับชุดเกียร์ของเอ่อรถ รถ เอ ที วี นะครับเหมือนรถถังนะครับที่เอ่อเป็นรถที่ใหญ่สุดให้แนะนำมาตรงนี้นะครับผมข้างๆนี้นะครับตรงเอ่อเหมือนเป็นยางรถนะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งชิ้นนะถ้าใครยังไม่รู้นะครับมันจะแอบซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับปกติถ้าอยู่ในแผนที่มันก็จะเป็นรูปเหมือนรูปฟันเฟืองนะตรงเนี้ยเอ่อ ถ้าใครยังไม่ได้ก็ลองมาค้นหาดูนะครับอาจจะเจอนะครับผม ว่าผมเจอแล้วผมก็เอาไปแล้วนะครับ สำหรับกล่องตัวนี้นะครับผมรางวัลผมเอาไปหมดแล้วอ่ะไม่ไม่มีตัวไหนที่ไม่ได้นะครับผมนี่ เอาไปหมดแล้วนะครับติ๊กถูกเหลือแค่ตรงนี้นะครับที่ไม่ได้เอานะ ผมเอาไปหมดแล้ว <laughs> ก็เลยเอ่อ ไม่สามารถเอาได้นะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปทำภารกิจกันก่อนนะครับ โอเคผมก็มาถึงแล้วนะครับให้กับยับยั้งเป้าหมายสี่ตัวนะครับผมเดี๋ยว ตัวนี้ไม่ใช่ เนี่ยตัวนี้ก็ไม่ใช่ อยู่ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ ไม่ใช่เป็นอ่า มันนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้ใช่แน่นอนเลยไอ้ตัวที่เป็นเกาะกลุ่มตรงเนี้ย ดูสิ ใช่ไหมอุ๊ย เอามีหมาป่าด้วย เอ่อนี่ไงนี่ผู้รอดชีวิตนี่ไงว่าแล้วหนึ่ง โอ้ย เอาดิ เอาดิสองสามนี่อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนตรงนี้ครับ โอเคสี่เรียบร้อยนะครับนี่ นี่เก็บขอฟาร์มของก่อน โอเคเราก็จะมากดรับภารกิจนะครับไม่ใช่กดเสร็จสิ้นภารกิจนะครับโอเคเราก็หมดแล้วนะครับภารกิจของรายวันของหกชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะมารอประมาณสี่สิบห้านาทีนะครับเพื่อทำการรีเซ็ตใหม่อีกครั้งนะครับแล้วเราจะมาทำภารกิจอีกสองภารกิจที่เหลือนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับผม โอเคก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาต่อกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาที่ภารกิจแรกกันเลยนะครับภารกิจแรกมีชื่อว่าพงไพรนะครับผมเป็นการช่วยเหลือกองหนุนนะครับที่เป็นอันเอ่อ ที่มีการล่าที่อันตรายนะครับผมจุดนัดพบนะครับที่ป่าต้นสนนะครับผมจะมาทำตัวนี้กันก่อนนะครับผมอ่ากดไปที่ทำ quest นะครับคะแนนรางวัลเราก็จะได้สิบแต้มนะแล้วก็อ่า อะไรเนี่ยหนึ่งร้อยดาวนะครับสำหรับการ เอาของนะครับผมเดี๋ยวผมเอ้ยเมื่อกี้ผมกดรับ quest หรือยัง กดรับเลยใช่ไหมโอเคกดรับแล้วนะครับผมนี่กดรับแล้วแล้วเราจะไปทำภารกิจกันนะครับที่ป่าต้นสนนะครับผมเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกนะครับน่าจะเป็นภารกิจรวมพลกำจัดซอมบี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูกันก่อน โอเคเมื่อออกมาด้านนอกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาที่เอ่อไหนป่าต้นสนโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่จะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่นี่ป่าต้นสนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นระดับสีแดงนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้ามาที่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะมาที่นี่ไงนี่ไงมีใครวิ่งมาอ่ะนี่ไงนะครับพร้อมสำหรับการล่าอยู่ยังนะครับอุ๊ย อะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราต้องไปทำอะไรวะให้ความช่วยเหลือไอ้หมอนี่เหรอ โอ้นี่ไงนี่ไงอ๋อสรุปแล้วเราต้องช่วยไอ้นี่ฆ่านะครับผม เฮ้ยทำไมมันมาเยอะจังเลยวะ โอเคโอเค หมดยังหมดยัง โอเคเราจะใช้ปืนไฟเป็นหลักนะครับนี่ยิงครั้งเดียวนะครับแล้วก็ปล่อยให้มัน โอเคเห็นเอ้ย เห็นมันหนีไปที่ไหนเดี๋ยวเราต้องตรงไหนตรงไหน อุ้ยนี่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 หมดยัง เดี๋ยวผมจะไปดูที่อ๋อนี่ไงเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับมันน่าจะหนีไปละเดี๋ยวขอกำจัดตรงนี้ก่อน เอาแต้มนะครับเอาแต้ม โอเควิ่งมาดิ โอเคตายหนึ่งตายหนึ่งแตกหนึ่ง หนึ่งเรียบร้อย อุ้ย นี่ไม่ตายวะไอตัวนี้โอเคได้ละ นี่รอให้มันลดรอให้มันลดโอเคหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะมาดูกล่องก่อนเพราะว่าตัวนี้มีมีมีเอ่อ บ้านนะครับมีบ้านมีบ้านเดี๋ยวเราจะเข้ามาค้นก่อน ว่าได้อะไรนะครับผม อืมเอ้ยได้ปืนว่ะมีปืนด้วยนะครับตัวนี้บัตรไม่เอา เอ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ แน่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไม่รู้เลยไงว่ากูมีปืนไฟเนี่ยเอาดิเอาดิ เพิ่มเหรอ เอ้ยแลกกันดินี่ไงเรียบร้อยไหนขอดูซิว่าได้อะไรบ้างนี่มีดเอามา ไม่ต้องเก็บไว้หรอกแกตายละ ไหนผมค้นใหม่ มีชั้นใต้ดินด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยชั้นใต้ดินกันต่อเลยนะครับผมตัวนี้ไม่น่าจะมีอะไรเดี๋ยวไปดูที่ฝั่งนี้ เอ่อตรงนี้ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรผมจะไม่เก็บของเยอะนะครับเพราะว่าถ้าลงไปใต้ดินแล้วเวลาเราตายมันจะ เอ่อของหายหมดนะครับ เดี๋ยวแนะนำให้ไปเก็บข้างล่างก่อนดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมจะลงไปชั้นใต้ดิน โอเค ผมจะทำการเปลี่ยนปืนก่อนนะ เปลี่ยนปืนเป็นไอตัวนี้เลย เพราะว่าน่าจะมีซอมบี้ ระวังไว้มีบางอย่างแปลกประหลาดเกี่ยวกับสามีฉัน อ่ะ อ่ะ แล้วก็หนีไปเฉยเลยนะ สามี เธอน่าจะโดนซอมบี้กัดปะ อุ๊ย มีคนเปลือยตรงนี้ มันมาทำอะไรกัน อ๋อ มีอะไรบ้าง อ๋อ มีเนื้อ มีเบียร์ ตัวนี้ล่ะ สามีเธออยู่ไหนเนี่ย เอ่อ ไปไกลๆ จ้องมองฉันสักที เฮ้ย อะไรเนี่ย ฟันทำไมก็ไม่ได้ทำร้ายเองนี่หว่า โห ไอ้หมอนี่น่าจะโดนกัดหรือเปล่า เห็นฆ่ากันละ เอ้า มีของกินด้วย อ่า ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ว่างเปล่านะครับ น่าจะเป็นรอยเลือดอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราจะเข้ามาที่ฝั่งนี้ก่อน ชูแวง โอ้โห มีแต่ซอมบี้ มีซอมบี้ทั้งนั้นเลย นี่ เข้ามาดิ ตายหมดอะ เอ่อ ตัวนี้ต้องใช้ขวาน เราไม่มี โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ อุ๊ย ไอ้หมอนี่แล้วมาไงวะเนี่ย โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ รับภารกิจ ของ quest ต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับ quest ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ ท่าเรือนะครับ ดึงดูดความสนใจของซอมบี้นะครับ จากแนวชายฝั่งนะครับผม อ่า และไอ้ ไอ้พวกนั้นในชุดทหารเรือนะครับ ที่กำลังทำให้ผู้คนแถวนั้น แถวยอดหินปูนนะครับผม เออ แถวยอดแหลมหินปูนนะ หวาดผวานะครับ เราต้องไปกำจัดที่ว่าเรือตีนะครับ น่าจะเป็น เอ่อ ชุดทหาร เอ่อ ซอมบี้ทหารเรือนะครับ ที่ว่าติดเชื้อนั่นเองนะครับ น่าจะตัวใหญ่อยู่นะ ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาปืนไฟไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รับ quest ไปก่อนนะครับผม อ่า มันอยู่ที่ยอดเขา เอ้ย ยอดแหลมหินปูนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกำจัดมันที่นั่นนะครับผม โอเค ยอดแหลมหินปูนน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผม น่าคงไม่เจอไอ้ตัวยักษ์นะ เพราะว่าผมไม่อยากเจอกับมันอะ เดี๋ยวนะผมจะเปลี่ยนเป็นปืนตัวนี้นะครับผม เอ้ย ตัวนี้ผมจะพังแล้วอะ โอเค เดี๋ยว โอ๊ย อะไรวะ ทำไมมันตีได้ไงเนี่ย โอ๊ย นี่ เอาดิ ตายไปดิ ยังไม่ทำอะไรเลยก็มาฆ่าซะแล้ว ไอ้ตัวนี้หนึ่งอีกละ นี่ เอาดิ อ่ะ ให้ตี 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 อ่ะ ตายไป ไหน อยู่ตรงไหน ว่าที่เรือตีตรงนี้เหรอ อันนี้ไม่ใช่ อ้วนพิษนะ เฮ้ย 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 ไม่เข้าใกล้มัน อ๋อ โดนหมาจิ้งจอกซะงั้นอะ อุ้ยผมว่าไม่ work ว่ะมันบุกมาอย่างเงี้ย นี่เอาดิเอาดิรอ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 โอเคตาย เดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่างนะเพราะว่าเมื่อกี้มันซุ่มกันเยอะซะเหลือเกินนี่ไงไอ้ตัวเนี้ย ว่าที่เรือตีนะครับ โอเคเรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับเหลืออีกหนึ่งตัวน่าจะอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปืนไฟมาใส่ก่อน ตายไหมเอาไปแล้วเหรอ ไหนว่าที่เรือตีอ่ะ ไอชุดกะลาสี ตายไปอุ๊ยยิงพลาดไปได้ไงวะ ตามมาตามมาตามมา อุ๊ยโอ้ยมันตีเราแค่สามเองวะอะไรยิงไปไหนเนี่ย เอาดิตายไปเรียบร้อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอฟาร์มของก่อนนะแล้วค่อยกลับไปเสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมอยู่ตรงไหนวะของตรงไหนตรงนี้ครับ โอเคก่อนผมที่จะมาจบภารกิจนะครับผมจะมาที่ตรงนี้กันก่อนนะครับเพราะว่ามันเปิดให้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเอ้ยเปิดอ่ะมัน reset เวลาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าข้างในมันได้อะไรบ้างนะครับผม อุ้ยมาก็เจอเลยเหรอเดี๋ยวดีขอ ขออันนี้ก่อน กินก่อน โอเคเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับเมื่อกี้น้ำมันหมด โอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะครับว่าจะได้มีของเยอะเลย นี่เข้าไป ยิงไป ยิงเข้าไป เก็บไปตัวนี้ก่อนโอ๊ยไม่ได้ เอ้ายิงพลาดได้ไงเนี่ย หลุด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 อือหือ อืมเรียบร้อยได้อีกนัดหนึ่งน่าจะได้อีกนัดหนึ่งยิงไอ้นี่ โอ๊ยหลุด ไอ้ตัวนี้ ไอ้เถื่อนเนี่ยไอ้เถื่อนเนี่ยเรียบร้อยเก็บ เฮ้ยนี่ไงผมได้มันมาละ เอ่อเดี๋ยวเราผมจะมาที่กล่องนี้ก่อนเพื่อดูว่าข้างในมันมีอะไร ขอให้เป็นโอ้ยได้ตัวนี้อ่าได้ตัวนี้นี่ไงไม้ อ่าน้ำเก็บไว้ไม้โอเค ไหนพวกนี้ล่ะ เฮ้ยพวกนี้ได้แก๊สโอเคเดี๋ยวดูตัวนี้ได้นี่อ่ะเก็บไว้ให้หมด อ่าตรงนี้สองตัวสามตัวเชือกเอามาทำไมวะเนี่ย อ่าได้ยาไอ้นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอเคได้แก๊สนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวผมจะไป จัดการด้านบนต่อ มีซอมบี้ตรงนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้ โอเคเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเอาก่อนเอาก่อนเก็บของก่อน โอเคกำจัดมัน เฮ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมาย โอเคได้แสลงมาหนึ่งอันนะไอ้ได้ครีมมาหนึ่งอันเชือกจริงๆไม่อยากได้เชือกอะ โอเคเดี๋ยวมาดูที่ตรงนี้ก่อน น่าจะมีของดีๆไอ้ตัวนี้คุ้มกันอยู่ โอ้ ก็ถือว่าโอเคนะแต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อ่าเอาตัวนี้ไว้โอเค เดี๋ยวจะไปเสร็จสิ้นภารกิจกันเอ้ยนี่ไงตัวสองตัวสองตัว มีสองตัว ฟาร์มให้หมดอย่าให้เหลือสักตัว ตัวเนี้ย โอเคได้ครีมเอ่อไฟฉายเดี๋ยวไฟฉายเปลี่ยนกับเปลี่ยนกับไอ้นี่ไอ้ อืมตัวนี้ โอเคใช้ได้ โอเคเดี๋ยวไปเสร็จสิ้นภารกิจกันเลยนะครับผม โอ้ผมต้องอาบน้ำอ่ะเดี๋ยวผมจะมาดูที่ตรงนี้กันนะครับผมเพื่อรับภารกิจเอาของเต็ม เต็มหรอ เอ่อตัวนี้แค่หกเองนี่ เต็มได้ไงวะ เราต้องนี่ไงเดี๋ยวนะเอาตัวนี้ไปใส่ก่อน ตัวนี้ไปใส่ก่อนให้มันเหลือให้มันเพิ่มสักช่องหนึ่งนะครับ นี่ตะปูอยู่ไหนอ่ะตรงนี้ตะปูโอเค เดี๋ยวผมจะมารับภารกิจใหม่สิ ไม่ได้ได้ไงโอเคเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยรอ reset อีกประมาณหกชั่วโมงนะครับแล้วเราค่อยมาทำภารกิจใหม่นะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ต้องกลับบ้านไปอาบน้ำซะแล้วมั้งเราเนี่ย